ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะเรามาดู Lamy Safari นะครับ เป็นรุ่นของปี 2021 นะครับ เป็นรุ่น Special Edition นะครับ ซึ่งปี 2021 เนี่ย Lamy Safari นะครับ ออกรุ่นสี 2 สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีนี้สีเขียวนะ Savannah Green นะครับ Savannah Green เดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูนะครับ ผมเปิดกล่องให้ดูนะครับ เปิดกล่องมาเราจะเห็นปากกาสีเขียว 3 ด้ามนะครับ ซึ่งมีปากกาหัวแร้งนะครับ หรือที่เราเรียกว่า fountain pen นะครับ แล้วก็ปากกาลูกลื่นนะครับ ที่เรียกว่า ballpoint pen นะครับ แล้วก็ปากกาหมึกซึมอีกด้ามหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า roller ball pen นะครับ สีของปีนี้ครับเป็นสีที่เรียกว่า Savannah Green นะครับ Savannah Green ซึ่งถามว่ารุ่นนี้เคยออกมาแล้วไหมนะครับ ถ้าใครจำได้เมื่อปี 2018 นะครับ เมื่อปี 2018 เนี่ย Lamy Studio เนี่ยเคยออกสองสีมาสองสีคล้ายๆกันนะครับ ผมเรียกว่าสีเป๊ะเลยล่ะเหมือนกัน แต่ตอนปี 2018 เนี่ย Lamy Studio นะครับ เรียกสีเขียวตัวนี้ว่า Olive นะครับ เรียกสีเขียวตัวนี้ว่า Olive แต่ว่าพอมาเป็นรุ่น Safari นะครับ เราเรียกมันว่า Savannah Green นะครับ ผมเอาออกจากกล่องดีกว่า จะได้ดูชัดๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรนะ ถ้าเราซื้อในไทยเราจะมีกล่องใส่อย่างนี้นะครับ เป็นกล่องเหล็กสวยงามนะเป็นกล่องเหล็กสวยงามนะครับ จะมีกล่องเขาขายกล่องด้วยนะครับ เราสามารถหาซื้อเป็นกล่องได้นะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบเป็นกล่องนะครับ เราก็สามารถซื้อเป็นซองหนังได้เช่นเดียวกันนะครับ ซองหนังก็นี่ผมจะให้ดูนี่เป็นซองหนังนะ เป็นซองหนังเย็บอย่างดีนะครับ เราสามารถเก็บได้ปากกาละ1ซองนะครับ หรือโอ้ option ในไทยเยอะจริงๆนะครับ เป็นกล่องอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นกล่องแบบนี้ก็สวยงามนะครับ ผมเปิดให้ดูนิดหนึ่งนะ ข้างในก็จะเป็นที่เก็บปากกานะครับ ตามสีของมันเลย สีเขียวนะครับ เดี๋ยวนี้ Lamy ประเทศไทยเริ่มมีการทำเขาเรียกอะไร สินค้าเริ่มมีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับ มีกล่องมีซองหนังนะครับ ซองหนังทำมาหลายครั้งแล้วนะครับ หลายๆรุ่นที่ออกมาหลังๆเนี่ยจะมีซองหนังออกจำหน่ายมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียว เรามาดูปากกานะครับ Fountain Pen นะครับ รุ่นปีนี้ 2021 เนี่ยเราเรียกว่า Savannah Green นะครับ คลิปจะเป็นสีดำนะ หัว จะเป็นสีดำนะครับ หัวเป็นแฉกแบบนี้ก็คือ Fountain Pen นะครับ ก้นของมันนี่เป็นสีเขียว โฟกัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก้นของมันจะเป็นสีเขียวนะครับ ปากกามีคำว่า Lamy ตรงนี้คือเป็นปกตินะ หัวแร้งจะเป็นสีดำนะครับ หัวอันนี้เป็นหัว M หัวไซส์ M นะครับ แล้วก็ O-ring จะเป็นสีดำไม่ใช่สีเดียวกับปากกานะครับ ถ้าเราเปิดเข้าไปเราก็จะเห็นว่า เขาจะแถมหมึกหลอดอย่างนี้หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีตัวกันเจาะหมึกไว้นะครับ เราใส่ไว้อย่างนี้แหละนะครับ ถ้ายังไม่ได้ใช้อย่าเพิ่งไปรีบเจาะมันนะครับ มันจะทำให้หมึกแห้งนะ เรา เก็บไว้นานๆหมึกมันจะแห้งนะครับ นี่ให้ดูความสวยงามของปากกา ปากกาเนี่ยผิวค่อนข้าง เรียบ ไม่เรียบทีเดียวนะครับ คล้ายๆพ่นทรายเนาะ คล้ายๆแบบพ่นทรายนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะสำหรับสี Savannah Green นะครับ ตัว rollerball นะครับ ตัว rollerball เหมือนกันนะ คลิปสีดำ จุก rollerball จะเป็น จุกขีดเดียวนะครับ ถ้า rollerball เนี่ยจะเป็นขีดเดียวขีดทางนี้นะครับ ก้นสีเขียวเหมือนกันนะครับโฟกัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เปิดออกมาครับ rollerball ก็จะเป็นมีไส้หมึกให้1ชิ้นนะ หัวจุกตรงนี้สีดำนะครับ grip ก็จะเป็นตามมาตรฐานของ Lamy นะครับ แล้วก็ O-ring สีดำเหมือนกันนะครับ ก็จะมีไส้ให้มา1ชิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ ปากกา Lamy นะครับ ปี 2021 นะครับ อันนี้ก็เป็น ballpoint นะครับปากกาหมึกลูกลื่นนะปากกาลูกลื่น สมัยผมเด็กๆเขาเรียกปากกาหมึกแห้ง <laughs> มีปากกาหมึกซึมกับปากกาหมึกแห้งนะครับ แต่สมัยปัจจุบันเราเรียกปากกาลูกลื่นนะครับ เราก็จะเห็นว่า นะยางด้านบนสีดำคลิปสีดำนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนหมึกนะครับ ก็สามารถหมุนได้นะครับ ด้านหน้านะเราสามารถเปลี่ยนหมึกได้ด้านหน้านะครับ เราสามารถหมุนได้ นะครับ เราจะเห็นความสวยงามของมันนะครับ ปี 2021 เนี่ยเป็นอีกปีหนึ่งนะครับ ที่ ควรค่าแก่การสะสม เพราะว่าอะไร หลายคนเนี่ยเมื่อปี 2018 เนี่ยไม่ได้ซื้อ ตัว สตูดิโอเพราะว่าสตูดิโอเนี่ยราคามันสูงนิดหนึ่งนะครับ คนที่เล่นซาฟารีก็ อยากจะได้สีเดียวกับสตูดิโอนะครับ พอปี 2021 เนี่ยเขาก็ทำขึ้นมานะ ซึ่งชื่อเรียกต่างกันนิดเดียวนะ ตอนปี 2018 เนี่ยเราเรียกสีเขียวนี่ว่า Olive นะครับ แต่ปี 2021 เนี่ยเราเรียกสีเขียวนี่ว่า Savannah Green นะครับ โอเค ผมก็ให้ดูเท่านี้นะครับ แล้วกดติดตามกดถูกใจ กดแชร์ กดไลค์ไว้นะครับ มี ข่าวดีๆ ข่าวใหม่เกี่ยวกับปากกาลามี่จะนำมาเสนอครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่จะให้ดูสี Terra Red นะครับ เป็นปากกาที่ออกคู่กันในปี 2021 ครับ